สวัสดีครับเพื่อนๆ LINE วันพีซ Treasure Cruise ทุกคนครับผมอยู่กับผม Boyzteel Basic ครับในวันนี้ครับก่อนที่เราจะไปชมคลิปเนื้อหาจริงๆกันผมขอความร่วมมือเพื่อนๆกันสักเล็กน้อยนะครับในการกดไลค์รูปภาพ Sugo-Fest ของ Line Official Account ของ One Piece Treasure Cruise ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับเพียงเพื่อนๆกดมาที่ Account ของLINE Official Account ครับแล้วก็เลื่อนหารูป Sugo-Fest ครับ Sugo-Fest ครับ Sugo-Fest นี่ครับรูปนี้ครับมี 4,000 ไลค์เท่านั้นเองนะครับผมในเวอร์ชันภาษาไทยมี 4,000 ไลค์นะครับย้ำนะครับต้องการ 10,000 ไลค์ครับจำเป็นมากๆเพื่อจะได้รางวัลเป็นนี่ครับสายไหมนะครับผมต้องใช้ 10,000 ไลค์เลยตอนนี้มีแค่ 4,000 เท่านั้นขอให้เพื่อนๆมากดไลค์ตัวไหนก็ได้ครับจะร้องไห้ก็ได้ครับมาช่วยกันซับน้ำตา ในการได้ของรางวัลจากอีเวนต์การกดไลค์นะครับก็สำหรับภาษาไทยอยู่ที่ 4,000 นะและ account ภาษาอังกฤษครับหน้า home ครับจะได้สักเท่าไหร่ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับผม เท่าไหร่เนี่ย 2,000 แม่เจ้าเวลาจะหมดแล้วนะครับผม 2,000 เท่านั้นเองโอ้โหจะรอดไหมนะครับในการได้รางวัลจาก Official Account เนี่ยกิจกรรมเขาจำเป็นมากๆเลยดูซิไปกดไลค์รูปไหนกันนะครับกดไม่ค่อยจะถูกกันนะครับผมต้องอ่านกันสักนิดนึงเพื่อจะได้รางวัลนะครับผมก็เลยต้องมาคั่นคลิปให้ก่อนหน้าแบบนี้เลยนะครับสำหรับใครที่จะแอดเจ้า Line Official Account ทั้ง2นี้ผมจะทิ้ง ID ของ Line Official Account ทั้ง2นี้ไว้ใต้คลิปและอย่าลืมไปกดไลค์กันนะครับผม เอาละครับวันนี้ครับหลังจากที่เรา กดไลค์กันไปแล้วนะครับผมไปกดไลค์กันทุกคนเลยนะวันนี้ครับมีอะไรมาครับผมคุณผู้ชมสำหรับ Sugo-Fest นั่นเองและเป็นตัวละครสุดแกร่งอย่างเรลี่ครับคุณผู้ชมโอ้โห Silver Rayleigh ครับตัวละคร6ดาวนะคนที่2ของ Line One Piece Treasure Cruise เลยนะครับอ้าวเรามาดูข้อมูลกันหน่อยดีกว่าครับผมกับ Sugo-Fest ครั้งนี้ครับเราได้เจอกับมือขวาของราชาโจรสลัดโกลดีโรเจอร์นั่นเองและเราก็จะมีโอกาสได้ดาวรุ่งพุ่งแรงจากโจรสลัดยุคสมัยที่เลวร้ายที่สุดนั่นเองนะครับผมมีโอกาสเพิ่มสูงขึ้นเลยเอาเลยครับมีใครบ้างในวันนี้ครับ เราจะไปดูกันเลยดีกว่าครับผมในบาร์เทพวันนี้ครับโอ้โหดูครับ rookie ทั้ง11คนครับมากันครบเลยนะครับเบโปะนี่ rookie เหรอ <laughs> เบโปะนี่ rookie เหรอยังงงอยู่เลยนะครับเบโปะมาทำอะไรนะครับจัดไปแล้วกันนะครับสำหรับตัวละคร4ดาว5ดาวเนี่ยก็มาเรียงรายให้เพื่อนๆรับสมัครพรรคพวกโดยการใช้หินสีรุ้ง5เม็ดในการยิงกันละเอาละครับและมีตัวละคร6ดาวถึง2คนเลยทีเดียวระหว่างหนวดขาวกับ Silver Rayleigh ครับใครจะได้มาเป็นสมาชิกคนใหม่ในกลุ่มโจรสลัดของ Boyzteel <laughs> เอาละเอาละโอ้โห เริ่มกันหรือยังครับคุณผู้ชมมาดูกันเลยดีกว่าครับว่าผมจะได้ใครบ้างนะครับผมเอาละครับกดไปเลยครับ Rare Recruit ครับ คนแรกครับ ใครครับ
くぞ
ใครครับ เปิดด้วย Silver
ー！新しい仲間だ。
Poster ครับ Silver Poster ไม่ใช่ Silver Rayleigh นั่นเลยครับซันจิครับ สวัสดีซันจิ ทำอาหารให้กินหน่อย โอเค มาครับคนที่สองครับใครครับ ยิงไป
くぞ
Silver Poster
ー！新しい仲間だ。
น่าครบเลยนะครับ Jungle Dance นั่นเองนะครับจัดไป3ดาวเลยทีเดียวโอ้โห ยังไม่สะเทือนยังยิ้มได้มาใครจะมาถัดไปใครจะมา มาเลยครับโปสเตอร์ทองใบแรกของเราครับ
お前、俺の仲間になれ。
อุซบทาบาสโกสตาร์วู้ฮู้ สุดยอด <laughs> แม่เจ้า <laughs> ตัวละครที่สุดเงิบเลยทีเดียวอ้าวเริ่มวันๆกันเลยหรือยังครับคุณผู้ชมนะใครรอดูก่อนยิงเนี่ยอาจจะปิดคลิปไม่ยิงละไม่ยิงละ <laughs> นะครับอย่าเพิ่งตัดสินกันขนาดนั้นครับมาดูกันต่อดีกว่าครับคุณผู้ชมมาครับโปสเตอร์ทองใบที่2เป็นใครล่ะ
お前、
มาครับโซโลนั่นเองนะครับผมกับเพลงดาบหมาป่า
俺の仲間になれ。
ว้าว เริ่มหัวเราะแห้งๆแล้วนะครับ เรียกว่าเสียงก็ไม่ค่อยจะมีนะครับตอนนี้นะฮะเก๊กเสียงสุดๆไปเลย <laughs> ปกติก็เก๊กอยู่แล้วไปต่อกันดีกว่าครับว่าตัวละครถัดไปโปสเตอร์สีอะไร นี่ Sugo-Fest นะ
新しい仲間だ。
นั่นไง <laughs> โอ้โหจังโก้ Shall we dance Shall we dance เริ่มอยากจะเต้นแล้วนะฮะ เริ่มแบบนะ <laughs> โอ้โหโปสเตอร์สีทองมาแค่2จาก5เองครับมาครับสีเงินต่อเนื่องเลยครับ Silver Rayleigh ของเราครับ
新しい仲間だ。
Silver Poster แม่เจ้านะคุโรบินะครับอ้าวยังไง มา ยังไม่หวั่นครับรู้สึกว่า Sugo-Fest มันเริ่มหายนะนี่มันขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โหเขายิงกันได้เยอะแยะนี่โปสเตอร์สีเงินออกกันรัวๆเลยครับ จะมาครบทั้งกลุ่มโจรสลัดอาลองแล้วหรือเปล่านะครับ โอ้โห สุดยอดเลยนะฮะเอาเลยครับยังไม่เข็ดครับกับ1ใบครับ เริ่มขยาด ยังไงเอาสีทองมาคุณผู้ชมใครล่ะ
お前、
โอ้โห
俺の仲間になれ。
เอาละครับบาซิลโฮกินนั่นเองนะครับผมบาจิลสักอย่างนะนั่นแหละครับผมจัดไปนะครับตัวละครตัวใหม่นะสำหรับผมนะครับผมเดี๋ยวจะรีวิวให้รับชมกันโอเค หลายคนถามกันเข้ามาเหลือเกินนะครับความสามารถตัวนี้แต่ไม่มีจะรีวิวนั่นเองเอาละครับผมได้ตัวละครใหม่มาบ้างก็ยังใจชื้นเอาละครับหินสีรุ้งยังเหลือครับแต่ก็ต้องกันไว้บางส่วนด้วยนะโอ้โหต้องใช้อีกต้องหลายวันเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะ area พิเศษกองโจรเต่าโอ้โหกราฟก็มานะครับก็อย่าเพิ่งยิงกันเกลี้ยงนั่นเองอ้าวใครจะมาเป็นพรรคพวกคนต่อไปล่ะ สโมเกอร์นั่นเองวู้ฮู้ <laughs> จะดีใจทำไมเอาล่ะ โอเค มา ใครอีกล่ะ เอ้ย ยาฮู มิสเวนส์เดย์ครับโอ้โหสุดยอดเลยนะครับผมนี่มันเป็นบาใจเหรอบาใจเหรอทำไมตัวละครสายพลังใจเลเวล20นะครับ นี่เป็นการสังเกตส่วนตัวนะครับเอาละครับมาลุ้นกันต่อโอ้โหทำไมมันทำร้ายกันเหลือเกินนะครับโปสเตอร์ทองก็ทำร้ายโปสเตอร์เงินก็เยอะมันจะ โอ้โหฮัจังนะครับผม8ดาบก็ไม่ได้ไม่เอา8ดาบดีกว่า เอาไม่เอาทั้งคู่แหละ มาก็รู้สึกว่าเอียนเอียนแล้วนะครับผมหินสีรุ้งเริ่มร่อยหรอไปบางส่วนแล้วครับ50 เม็ดผ่านแล้วเนี่ยโอเคมาลุยกันต่อครับ สีอะไร โอ้โห เอาละครับโคบี้ครับคุณผู้ชม เทพถูครับเขาว่าโคบี้มาเนี่ยมันจะเกิดปรากฏการณ์อะไรหรือเปล่านะครับเขาจะดีใจกันมากๆเลยถ้าได้โคบี้มาก่อนนะครับผมมาดูกันว่ายิงต่อๆไปเนี่ยจะเจอกับใครบ้างนะครับเราได้เทพถูมาแล้ว1คนครับคุณผู้ชม มาครับใครจะมาครับ ใบต่อไปเป็นสีทองทันทีเลย โอ้โห เอาละครับนักบวชปีศาจอูรุสนั่นเองนะครับผม เอาละโอ้โหแล้วว่า20มาเลยทีเดียวนะฮะเอาละครับยังไงต่อ เอาละเอาละเอาละ ใครล่ะใครล่ะ ขอตัวละครใหม่ก็ดีใจแล้วนะครับผมไม่ต้องถึง6ดาวหรอก
俺の仲間になれ。
จะซ้ำกันขนาดนี้นะอุซบอิมแพคครับคุณผู้ชม เอาละครับเอาละครับ หินเริ่มลดเริ่มลดเริ่มลดรัวๆครับ ตื่นเต้นแล้วนะครับผมหินเริ่มร่อยหรอครับจะอยู่โอ้โหเจอใบสีเงินนี่แบบ
新しい仲間だ。
Miss Golden Week นะครับรู้สึกว่าเป็น week ทองที่ เสียตังค์เยอะมากนะครับผมกับ week นี้นะครับ Silver Rayleigh มายั่วเราถึงบาร์ LINE วันพีซ TC แบบนี้ครับจะยอมปล่อยเขาหลุดมือไปเหรอมาครับคุณผู้ชมมาอยู่ลุ้นกันต่อไปครับ Miss Golden Week ก็ไม่หวั่นใช่ไหม สีเงินนี่กี่ใบแล้วเนี่ย
新しい仲間だ。
โอ้มิสเตอร์ทูบันเครนั่นเองนะครับผม โอ้ ตัวละครสายพลังใจออกเยอะเป็นพิเศษเลยนะครับแล้วก็มีเลเวลถึง20ด้วยนี่เป็นน่าจะเป็น บาสโกยเฟสในตัวละครเพิ่ม rate สายพลังใจหรือเปล่านะครับโอเคใครขาดสายพลังใจมายิงได้นะครับจะได้ตัวดีๆแถมไปก็ได้นะ ดวงซวยก็จะได้ตัวละครสายพลังใจกากๆไปด้วยนะครับเอาละมาลุยกันต่อครับยังไม่หวั่นครับเราได้แค่บาจิลโฮคิน1คนครั้งนี้จะเป็นใคร ว้าวหนวดขาวคนที่2ครับคุณผู้ชมว้าว เอามาทำไมนะ โอ้โหถ้าเป็น Rayleigh นี่จะน้ำตาไหลพรากตรงนี้เลย <laughs> นะครับผมสำหรับใครที่ยังยิงหนวดขาวไม่ได้ครับผมได้คนที่2แล้วนะครับ หน้ามืดเลยนะ <coughs> เอาละเอาละยังไม่ยอมแพ้ครับ การยิงหนึ่งเดียวๆของผมยังดีอยู่ยังดีอยู่เราต้องเชื่อมั่นครับคุณผู้ชมใครล่ะ
お前、俺の仲間になれ。
เทพถังเราแจก รู้สึกว่าริกเทพถังเราแจก หนวดขาวไปแล้วนะครับผมรู้สึกจะเงียบแล้วนะผมขอ เปลี่ยนดีไหม เปลี่ยนหน่อยดีกว่าครับคุณผู้ชมรู้สึกว่าไม่ work ไม่ work เปลี่ยนหน่อย reset เลยนะครับ back to title ครับ ไม่ไหวจะเคลียร์นะครับเริ่มขอตั้งสติแป๊บนึงครับคุณผู้ชม มาครับทรัพย์สมบัติชื่อเสียงพละกำลังโอ้ไม่ใช่ไม่ต้องพากแล้วไปเลยแม่ โอเคครับห่างหายจากการพากย์เปิดคลิปไปนานนะครับรู้สึกคิดถึงนะเอาละเอาละ ดูลุ้นกันต่อครับนี่เป็นพักเบรกตัวละคร6ดาว1คนไปก่อนนะครับสำหรับ เอ็ดเวิร์ดนิวเกตนั่นเองหนวดขาวของเราครับได้มาเป็นคนที่2เฉยเลยนะครับผมใน Sugo-Fest ครั้งนี้ครับเอาละครับผมเห็นอีเวนต์อะไร แพรมๆออกมาก็ดูกันไว้นะครับผมตอนนี้เหลือหินรุ้งอยู่197เมตรครับเราจะสุ่ม Raregacha คูณ5กันดูว่าดวงของผมนี่มันจะเป็นยังไง กดไปเลยคุณผู้ชม มายิงแล้วนะ วู้ ยาฮู3ใบทองครับ ใครล่ะ ตัวละครใหม่
お前、
โอ้โห
俺の仲間になれ。
เบปโป้นั่นเองนะครับผมว่ายังไง ใครล่ะ
お前、
ชาฟันก้าเหรอ
俺の仲間になれ。
4ดาวนะครับผมเป็นตัวละครใหม่แน่นอนครับเพราะผมยังไม่เคยได้มานั่นเองโอ้โห เซ็งเลย นะครับเอาเลยครับผมรู้สึกว่ายิง5ครั้งรวดนี่มันมีอะไรดีๆซ่อนอยู่เอาล่ะงั้นยิงกันต่อเลยคุณผู้ชม มา ขอตัวละครใหม่ ตัวละครใหม่ ยาฮู1ใบเท่านั้นครับ ใครครับ คูโรครับผมโอ้โหเจ็บ รอบนี้เจ็บจริงนะครับเจ็บจริงไม่มี stand-in เลยนะครับเอาละครับ ครั้งที่3ของการสุ่ม Raregacha ครับ ว่ายังไง2ใบครับ ตัวละครใหม่ครับ
お前、
โอ้โห
俺の仲間になれ。
กัปตันคิดนั่นเองนะครับผมยูเทสคิสมาแล้วครับคุณผู้ชม เอาละครับบาจิโฮคินมา2คนเลยนะครับผมเอาละเอาละ เอาละครับ122เมตรอย่าไปกลัวครับ รู้สึกว่าสุ่ม Raregacha คูณ5นี่มีอะไรดีๆซ่อนอยู่เอาละ
行くぞ。
มาครับ1ใบครับ อุซบนั่นเองนะฮะโอ้โหมาเยอะจริงๆนะครับอุซบเนี่ย สุดยอดเลยนะครับผม เอาละ100เมตรไม่ถึงด้วยนะครับ97เท่านั้นเองนะครับผมต้องเหลือหินสีรุ้งไว้บ้างนะครับเอาละครับคุณผู้ชมมาให้กำลังใจกับการยิง ครั้งใกล้จะสุดท้ายแล้วมาครับ ยา หนึ่งใบเท่านั้น ใครล่ะ
お前、
โอ้โห
俺の仲間になれ。
จิวลี่บอนนี่นั่นเองนะครับผม วู้ฮู้ เอาละครับตัวละครใหม่ๆเริ่มมาเยอะเริ่มมาเยอะนะฮะ เริ่มมาอย่างอุ่นหนาฝาคั่งตอนนี้แบบร้อนรนไปหมดแล้วนะครับรู้สึกว่าเราจะได้ตัวละครใหม่ๆอีกไหมเนี่ยโอ้โหโอกาสเริ่มน้อยลงน้อยลงไปทุกทีแล้วครับคุณผู้ชม มาครับต่อกันครับ3ใบครับ ตัวละครใหม่ครับ
お前、俺の仲間になれ。
ชิลเลอร์นั่นเองวู้ฮู้โอ้โห rookie นี่มาเต็มจริงๆครับคุณผู้ชมยังได้ลุ้นอีก2ใบใคร ฟีนิกซ์มาโก้กับอุซบโกลเด้นปอนั่นเองนะครับผม โอเค ครั้งสุดท้ายครับ ครั้งสุดท้ายแล้วนะ <coughs> ภาวนากันครับคุณผู้ชม ครั้งสุดท้ายครับยิงแล้วนะ ยาฮู3ใบครับ ตัวละครใหม่
お前、俺の仲間になれ。
คาโปเน่นั่นเอง โอ้โหเรียกว่า ครบแล้วยังครบแล้วยังกับ ใครนะ <laughs> สุดยอดเลยนะครับตัวละครใหม่ของผมตอนนี้ครับผมใช้หินรุ้งไปประมาณ260 บวกบวกนะครับน่าจะ265นะถ้านับไม่ผิดโอเคครับผมไปดูผลลัพธ์กันหน่อย53คนเลยทีเดียว265เม็ดแน่นอนนะครับเอาละ <coughs> นี่เลยครับผมนี่คือตัวละครใหม่นะครับ ผมยังเก็บชอปเปอร์ไว้อยู่เลยเนี่ยเอาละ นี่ครับชมหน้าตัวละครใหม่นะครับหลัก200เม็ดไม่มี Silver Rayleigh นะครับผมสำหรับรอบนี้ของพี่บอยนะครับ แล้วยิงเดียวๆเนี่ยน่ากลัวมากๆเลยนี่ตัวละครใหม่จัดไปนะครับเอ็ดเวิร์ดนิวเกตครับ มาทำไมนะครับไม่ใช่ Silver Rayleigh ของเรานะครับเอาละ และมีใครอีกน่าสนใจครับแน่นอนก็เป็นเวโป้นั่นเองทาฟันกาหล่อมีแล้วนะครับไม่ต้อง mark ครับนี่คือการ ตั้งตัวละครเป็นรายการโปรดนี่มีคนใช้ทำไม่เป็นนะครับผมทำให้ดูเลยนะครับเราก็มาเช็คกันสักนิดหนึ่งตัวละครเราจะได้ไม่หายนั่นเองนะครับเดี๋ยวเล่นๆไปเฮ้ยตัวละครหายนะครับ ก็ซึมๆกันไปเอาไปอัปเกรดบ้างเอาไปทำนู้นทำนี่ก็มึนตึ๊บกันไปนะครับบาจิลโฮกินส์อยู่ไหนครับบาจิลโฮกินส์อยู่ไหนครับ ขอรายงานตัวหน่อยครับเจอแล้วนะครับผมเอาละครับอูรุสไม่ต้องครับไม่อยากได้แล้วนะครับผมโอ้โหซึมจริงๆเลยนะฮะตัวละครใหม่ๆของเราครับในวันนี้เอาละครับผม ก็สำหรับ ใครที่ทุ่มเท กับSilver Rayleigh เนี่ยก็เผื่อใจไว้สักนิดนึงนะครับ แล้วก็ยินดีกับคนที่สามารถ ได้พรรคพวกสุดแข็งแกร่งอย่าง Silver Rayleigh ไปครอบครองนะครับผมเอาละครับก็ สุดท้ายนี้ครับ อย่าลืมไปกดไลค์รูปภาพ Sugo-Fest ของ LINE วันพีซ TC แล้วก็ LINE วันพีซ Treasure Cruise เวอร์ชันภาษาไทยภาษาอังกฤษนะทั้ง2 Account เลยนะครับผมไม่กดไม่ได้แล้วนะครับ สายไหมผมก็เอานะครับ อยากได้มากๆเลยนะครับ ตัวละครจะได้บวกนะครับ ซึ่งคลิปนั้นผมยังรอทำอยู่นะ <laughs> เนี่ยแหละครับผมยังรอทำให้เพื่อนๆรับชมกันอยู่ว่าสายไหมเนี่ย เอาไว้ทำอะไรก็อยากได้เยอะกว่านี้นะครับ มันจะได้ เรียกว่าทำได้ไม่ติดตะกุกตะกักเดี๋ยวสายไหมหมดระหว่างทางจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอย่าลืมไปกดไลค์ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม